Hello ทุกคน พบกับ krun Ken ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้จะเป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันศุกร์นะครับ นี่ฮะ เราจะพาเข้ามาดูแพ็คนะครับ แพ็คสำหรับผู้เริ่มเล่นที่เล่นครบ สามสิบ วันนะครับ ก็เข้ามาดูแพ็คต่างๆนะฮะ รายละเอียดแพ็คจะได้จดจำกันเอาไว้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะมาเริ่มเล่นทีหลังนะครับ แล้วมาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็สามารถดูไว้ได้ว่า โอ้ วางแผนไว้ได้ว่า เฮ้ย เราจะซื้อแพ็คอะไรบ้างดี อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ พวกแพ็คที่ครบรอบพวกนี้ส่วนใหญ่จะถูกกว่าแพ็คที่ขายปกตินะครับ แต่มันมีจำกัดเวลาด้วยนะครับ บางแพ็คมาแค่วันเดียว บางแพ็คมาสองวันอย่างเงี้ยฮะ ต้องรีบซื้อนะครับสำหรับสายเติมครับ แต่สำหรับสายฟรีเช่นเรานะครับ ก็จะค่อยๆเก็บไปนะครับ นี่นะฮะ เราก็ครบ สามสิบ วันก็ได้เกียร์อาวุธเจ็ดดาวมานะครับ เป็นดาวกระจาย เดี๋ยวเราไปอัพให้เต็มกันไปเลย ปั๊บ เรียบร้อยเต็มแล้วครับ นี่แหละฮะ เกียร์ตัวนี้ผมไว้รอให้มีไอตัวคัมภีร์รีเยอะๆก่อนนะครับ เพราะจะรีชิ้นสุดท้ายเป็นพลังชีวิตนะครับ มันจะได้ใช้งานได้หน่อย เพราะว่าจะใช้อันนี้เป็นชิ้นแรกนะฮะ แล้วชิ้นที่สองก็น่าจะใส่เป็นรองเท้ารถแร่ ชิ้นที่สามก็ไอใส่เป็นกระดิ่งไปอย่างเงี้ยฮะ อือฮึ นี่ก็เปิดกล่องไปก็เหมือนเดิมนะฮะ ขนนกเงิน แต่แค่นี้แหละครับ ไม่เคยได้เลยครับ เอ็น เอฟ ที กับเขาเนี่ยฮะ <laughs> บ่นไปงั้นแหละครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้กันนะครับ ขอให้โชคดีโชคดีจากการกดนะครับ นี่นะฮะ พอเราอัพตัวบาวอ่ามากุโร่เป็น hyper มาเนี่ยฮะ เราก็จะจับมาลงทีมแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีม พี วี พี ผมเวลาเล่นนะฮะ มันเริ่มเรียกเร็วได้แล้ว เพราะว่าแร่มันเยอะ แร่ตอนเริ่มมันเยอะขึ้นนะครับผม เราก็จะลงเป็น หกเจ็ด ตัวไปเรื่อยๆนะฮะ เพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเรามีตัวเก่งเราก็ซัดไปสิบได้แหละครับ แต่ว่าพอดีมันเป็นสายฟรีที่มันไม่ค่อยมีตัวเก่งก็เลยจะเก็บกบเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อโคลาโบหน้าเราจะได้ตัวแท้งเก่งๆนะครับ อย่างคุณกินเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยฮะ พลาดมากเลยถ้าเกิดผมเริ่มเล่นเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ได้คุณกินมาด้วยอีกตัวนะ โอ้โห รับรองทีมนี้จะเทพไปเลยนะครับ ตอนนี้เรายังขาดแท้งนะครับ เรามีบินดุนะครับ แล้วก็มีตัว damage ที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือบอสมืดนะครับ แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ตอนนี้ก็เล่นประทังชีวิตไปก่อนนะฮะ เนี่ยฮะ เจอ เรเวล ยู มาถึงก็ดูเชิงนะครับ ถ้าเอาอมตะมาต้องกดรีบกลางบาเรียนะครับ ไม่งั้นตัวบินเราจะตายนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็น่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับทีมนี้ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าพอบอสของกิวเราแข็งแกร่งหรือเปล่านะ เพราะว่าเออพอย้ายมาอยู่กิวกิวที่เก่งขึ้นก็เรียกบอสมาก็ช่วยพวกระดับเออเล่นระดับลีกเนี่ยฮะต้นๆจนถึงทองหนึ่งเงี้ยก็พอเรียกบอสมาช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเลยนั้นไปก็เรียกมาก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะฮะ อ่าแต่ถ้าเราอยู่ลีกล่างๆเงี้ยเอามายื้อชีวิตเราได้อีกนิดนึงยื้อชีวิตเราได้อีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เล่นไปนะครับดูซิ อ่า เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ผมก็เลือกบอสมาลงนะครับ เพราะว่าวันนี้มันใกล้วันแล้วฮะ ใกล้วันตัดลีกแล้วครับผมวันศุกร์แล้วนะครับ ผมก็รีบเล่นหน่อยดูซิว่าเราจะดัน ให้ได้ถึงทองหนึ่งไหมครับ แต่ดูแล้วแบบ ทีมเรายังไม่แข็งพอฮะ อืม ก็ เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันครับผม ค่อยๆเก็บไปนะครับ ถ้าไม่ใจร้อนค่อยๆเล่นไปมันก็ไม่ยากนะฮะ มันก็เล่นไปได้ เก็บสะสมรูบี้ไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยฮะ อืม ไม่ยากเกินไปนะครับผม ฮะ สายฟรีเราก็เกิดได้นะครับ ไอดีก่อนผมเล่นปีหนึ่งนะครับ ขึ้นไปจนถึงมาร์ทสองได้ ที่ขายไปครับผม เล่นปีเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขายไปพอดีว่า ขายไปเติม ไอ ดี หลักครับ ไอ ดี หลักห่วยมากเลยครับ เกลือมากเลยครับ เล่นมา หกเจ็ด ปีแล้วครับ เนื่อง เนื่องจากอยากได้รองเท้ามืดนะครับ ไอ ดี หลักก็เลย ขาย ไอ ดี รองไปนะครับ แล้วเอาเงินมาเติม ไอ ดี หลัก ทำให้ ไอ ดี หลักผมไม่ใช่สายฟรีอีกแล้วไป แต่ช่วงนี้มันก็มีแพ็คดีนะครับ แพ็คที่มันเป็น เอ่อ ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ แล้วได้รูบี้สี่ร้อยฮะ เออ ทำให้เราดอง ถ้าเกิดเราซื้อ เออ เสียเดือนนึงสักร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยฮะ ได้กาชา ตั๋วกาชาสี่สิบกว่าใบเนี่ย แต่ว่าเราต้อง login ทุกวันนะครับ อย่าง ไอ ดี หลักผมลองซื้อดูสองเที่ยวนี่ไม่เคย login ได้ครบเลยนะครับ ขนาดผมว่าผมขยันแล้วบางทีมันก็ลืมอะครับผม ฮะ ครั้งแรกรู้สึกจะขาดไปสาม สามวันหรือ สองสาม วันประมาณนี้ฮะ ครั้งสุดท้ายเนี่ยฮะ ขาดไปหนึ่งวันครับผม ผมก็งงเอ้ผมว่าผม login ทุกวันแล้วนะ เออ ยังพลาดได้เนี่ยครับ โอ้โห ขึ้นเลเวลแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้อีกนะครับ ว่า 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 ว่าเราจะยืนอยู่ที่ทองสองหรือเปล่าครับ นี่ท่องไว้นะครับเนี่ยฮะ มาไล่เก็บตัวจาก stage ดาวเคราะห์นะครับผมเนี่ย ตัวพวกนี้จริงๆเอาไว้ใช้ในด่านเขาวงกตได้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเพิ่งย่อยไปหมดนะฮะ <laughs> บางคนเริ่มเล่นใหม่โอ้ย่อยอะไรหมดเลยนะฮะเราก็เวลาไปเล่นเขาวงกตจะเล่นยากเล่นอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกนี้จริงๆเรา ถ้าเล่นเขาวงกตเลเวลสามอ่ะ อ่าเราต้องเราต้องใช้ตัว พวกนี้ไปเล่นด่านแรกๆครับผมให้มันยึดตัวไปแล้วเราก็ค่อย เอาตัวเก่งแซมไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฮะแต่ว่าตัวหลักๆตัวเก่งๆของอันเนี้ยมันจะมีสองตัวเนี่ยตัวเรือดำน้ำเนี่ยเก่งมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออ่าตัวบาว บาว White Tiger เนี่ยฮะ นี่เราก็ผสมไปนะครับ แล้วก็เนี่ยท่องไว้นะครับเก็บสะสมมาผสมไปปุ๊บครบเต็ม max อะไรห้า ruby ห้า ruby ท่องไว้นะครับห้า ruby ห้า ruby อ่าเก็บทีละนิดทีละนิดนะครับ อ่าค่อยๆเก็บไปนะครับ ใจเย็นๆนี่ฮะห้า ruby ห้า ruby อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมว่าจะปั้นไว้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้แจก <laughs> ก็ปั้นเลยฮะจัดแบบเอากบรวมไปเลยเพราะว่าเอาไว้เผื่อเออใน stage วิ่งนะฮะมันจะได้มีตัวช่วย buff วิ่งเราเราได้หน่อยนะครับแล้วก็ห้า ruby แล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ไปเก็บใน stage หลักได้นะครับจริงๆเป็นตัวที่เหมาะกับทำ พี ร้อยอีกตัวหนึ่งเพราะใช้ใน stage วิ่งดีนะครับลงมาเสร็จมันเรียก buff skill บนหัวเพิ่มความเร็วทันทีเลยนะครับตัวช้างเนี่ยฮะแล้วซึ่งอ่าถ้าใครเล่นอยู่ปัจจุบันตอนนี้เขาก็แจกช้าง เอ็น เอฟ ที โคตรน่ารักเลยนะครับ อืมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้กันนะครับ อืมเป็นช้างมหัศจรรย์อะไรเนี่ยฮะสีทองทองอะครับน่ารักมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นปัจจุบัน อ่าอันนี้เราก็เป็นคลิปในอดีตนะครับเราก็เลยเล่าถึง อ่าปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่ด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็มาสุ่มตัวเดิมนะครับ หน้าเดิมๆดูสิ เหมือนเดิมครับ <laughs> มันไม่ได้เหมือนเดิมครับ อย่างนี้แหละฮะ นี่ก็วันศุกร์ ที่ยี่สิบสี่นะครับ ผมก็ว่าเออมันใกล้แล้วเดี๋ยวผมมากดเลยดีกว่าว่าเนี่ยเราจะ ลุ้นให้ได้ตั๋วกาชาดสักกี่ใบครับจาก เก้าพัน แต้มนะฮะ ผมก็ว่าจะดองเก็บอย่างเงี้ยแล้วมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเปิดทีเดียวมันได้เยอะกว่า หรือว่าเปิด แยกเปิดแต่ว่าจะแยกเปิดมันก็ไม่เหมาะกับมาทำคลิปอะครับผม ก็เลยต้องรวบทีเดียวนะครับ อืม ถ้า ที่เคยรวบ ไอ ดี หลักบางทีก็บางบางรอบกดก็ดวงดีเหมือนกันนะ ก็ได้ตั๋วสักสองใบอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ได้อะไรบ้างฮะ เอาเลย ดูสิ ขอตั๋ว ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ค่อยๆเก็บไปครับ เก็บต่อไปเพื่อนๆ ลุ้นกันต่อ ขอตั๋ว อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่างน้อยมันควรจะได้สัก สักหนึ่งตั๋วสองตั๋วนะครับ เกมจะใจร้าย วงการเกม LINE Rangers please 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 หรือยัง หรือว่าเวลานี้มันไม่ดี ถ้าอัดไปแล้วเดี๋ยวผมไปให้สุดครับ ไปให้สุด เราต้องไปสุดทางครับ อืมเพชรอีกแล้ว ขอตั๋วกาชาได้ไหม จะได้เอาไปเปิดธาตุมืด ป๊าบ มา โอ้โห ไว้คราวนี้เพชรเยอะแฮะ ไหน อืม เหรียญอีกครับ เอาเป็นว่ากดอีกสักครั้งเดียวก็พอนะครับ บ๊ายบาย